สวัสดีครับ GY Goodcar นะวันนี้พามาชมรถ Eco Car อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda สาม นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว ห้า ประตูปี สองพันสิบสอง นะครับ มาพร้อมสีขาวสวยๆเลยนะคันนี้นะ สีขาวบางเดิมนะครับ รถหน้าหลังเดิมไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่เคยติดแก๊สแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะ นี่บอดี้ภายนอกสวยนะครับ คันนี้ตาไฟหน้าตาไฟหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ น้ำไม่ขังนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะครับผม แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบสอง มือเดียวนะครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะ เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ ตัวนี้แม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสาม ดอกหนาภาษีปี หกแปด รถเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ตาไฟขาวๆสวยๆเลยนะคันนี้นะ บอกเลยคันนี้นะครับผมสภาพหนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถ ปี สิบสอง นะครับ สภาพนี้ซึ่งว่าหาได้ยากแล้วนะ คันนี้เปิดราคามา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมัน แล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แผงคอนโซลด้านประตูด้านคอนโซลนะครับ ทั้งหมดเป็นสีดำนะครับ พวงมาลัย แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มี multifunction นะครับ ตัวคู่เลย แอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนโล เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของ เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้วิทยุสามารถเล่น อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี ได้หมดเลยนะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพภายในสวยๆเลย นี่ด้านหลังนะครับ เบาะสามารถพับได้ แล้วก็มีที่เก็บของวางสัมภาระกว้างขวางนะครับ ยางยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบนะ คันนี้บอกเลยสภาพหนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับ เอาไปคุ้มๆเลยนะคันนี้นะ นี่ เม็ดอาร์ครางน้ำเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ รถสวยสีสวยบางเดิมเลยนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้นะ ด้านหลังมีที่วางแขนวางแก้วได้นะครับ รถสะอาดสะอ้านนะไม่กลิ่นอับไม่ชื้นนะ นี่ตัวคอนโซลสวยๆนะ ไม่มีลอกนะครับ ยังเงาเงาฉ่ำๆนะครับ รถน่าจะแทบไม่ได้จอดตากแดดนะคันนี้สภาพสมบูรณ์มากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง ตัวนี้ห้องเครื่องนะครับ เสียงเดินเรียบเงียบปกตินะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เครื่องไม่เป็นสนิมนะครับ หม้อน้ำนะครับ ไม่เป็นสนิม เปลี่ยนถ่ายตลอดหัวน็อตเดิมๆนะครับ เม็ดแต้มสียังอยู่เลยนะครับ คันนี้นะ นี่มาดูเสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ตัวถังตัวโครงรถ เดิมหมดนะครับ ซอกเดิม แผงจิ้งหรีดเดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดี